เอาแล้วสิครับพี่น้องครับเส้นทางพายุล่าสุดหักลำอีกแล้วหลายพื้นที่ต้องระวัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝนตกหนัก สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านมาพบกับฝนฟ้าพายุกันอีกเหมือนเดิมนะครับ รู้ไหมครับว่าตอนนี้โมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส ให้ข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะตรงกันแล้วว่าอีก สี่ ชั่วโมงอีสานจะมีฝนตกหนักและสิ่งที่ต้องระวังมากกว่านั้นก็คือเมื่อเราดูจากเส้นความกดอากาศนะครับมวลอากาศเย็นที่ลงมาอ่อนมากๆที่ลงมาทำลายโครงสร้างของพายุแทบจะไม่มีดังนั้นพายุยิ่งจะพัฒนาตัวมากขึ้นไปอีกครับซึ่งจากโมเดลล่าสุดนะครับก็จะพบว่ามีการก่อตัวของพายุในพื้นที่มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับเขาเป็นตัวการสำคัญนะครับที่ดูดมวลอากาศเย็นไป ผลก็คือพายุคาเมกีก็จะไม่มีมวลอากาศเย็นมาทำลายและสิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือฝนจะตกหนักมากๆครับในคืนของวันนี้ในพื้นที่อีสานเน้นบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดอำนาจเจริญจังหวัดยะโสธรและจังหวัดมุกดาหารนะครับจะเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสมีฝนตกหนักมากสุดหลังจากนี้อีกสี่ชั่วโมงวันที่หกพฤศจิกายนเวลาประมาณตอนห้าทุ่มนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับในวันนี้เวลาประมาณตอนเย็นจนถึงตอนค่ำตัวของพายุก็จะขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามตอนใต้แล้วผ่านประเทศเวียดนามตอนใต้เข้าสู่พื้นที่กัมพูชาตอนบนและลาวตอนล่างวันที่เจ็ดเวลาประมาณตอนเช้าตรู่ แล้วตัวของพายุก็จะเริ่มเข้าสู่พื้นที่อีสานของเราในจังหวัดอุบลราชธานีเวลาประมาณเที่ยงวันที่เจ็ดพฤศจิกายน แล้วหลังจากนั้นก็จะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกนะครับเข้าสู่พื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนเวลาประมาณตอนเย็น หลังจากนั้นตอนเที่ยงคืนคืนวันที่เจ็ดพฤศจิกายนก็จะเคลื่อนตัวผ่านจังหวัดศรีสะเกษเข้าสู่พื้นที่จังหวัดยะโสธรและจังหวัดร้อยเอ็ด หลังจากนั้นในวันที่แปดเวลาประมาณช่วงเช้าตรู่ก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่จังหวัดชัยภูมิและจังหวัดนครราชสีมานะครับส่วนในช่วงสายๆก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่จังหวัดนครสวรรค์จังหวัดพิจิตรจังหวัดพิษณุโลกรวมถึงจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ และในช่วงบ่ายจนถึงตอนเย็นในวันที่แปดพฤศจิกายนก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่จังหวัดพิษณุโลกจังหวัดสุโขทัยจังหวัดกำแพงเพชรส่วนเวลาประมาณตอนค่ำในวันที่แปดพฤศจิกายนก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่จังหวัดตากและในวันที่เก้าพฤศจิกายนก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่จังหวัดตากและจังหวัดเชียงใหม่รวมถึงจังหวัดลำปางต่อไป หลังจากนั้นก็จะออกจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนเข้าสู่ประเทศเมียนมาในวันที่ เก้า พฤศจิกายน เวลาประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็คือมีการก่อตัวของพายุอีกลูกหนึ่งนะครับ ลูกที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ที่ก่อตัวในพื้นที่มหาสมุทรแปซิฟิก เขาจะเคลื่อนตัวเข้ามาประชิดพื้นที่หัวเกาะลูซอน ประเทศฟิลิปปินส์ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน ดังนั้นเนี่ยในช่วงวันที่ สิบ นะครับจนถึง สิบสอง เราก็ต้องติดตามกันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนไทยตอนบน หลังจากวันที่ สิบ พฤศจิกายนเป็นต้นไป ไม่มีตัวพายุเข้ามานะครับ ฝนก็จะเบาลง อากาศก็จะดีขึ้น สำหรับพื้นที่ภาคใต้ในช่วงนี้จนถึงวันที่ สิบ นะครับ ก็ยังมีโอกาสมีฝนตกในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน ในช่วงบ่ายจนถึงตอนค่ำนะครับ เพราะว่ามีการก่อตัวของพายุในพื้นที่มหาสมุทรแปซิฟิก และพื้นที่ทะเลจีนใต้ ก็จะเป็นตัวดึงให้ลมตะวันตกปกคลุม ดังนั้นภาคใต้ฝั่งอันดามันก็ต้องระวังนะครับ ซึ่งมาดูโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ กันต่อนะครับ ในส่วนของการเกิดฝนในไทยเราว่าเป็นอย่างไร เราก็จะเห็นนะครับว่าในวันที่ หก พฤศจิกายน เวลาประมาณตอน ห้าโมงเย็น จนถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน เวลาประมาณ ห้าโมงเย็น ฝนเนี่ยเขาจะเริ่มเข้ามานะครับในพื้นที่อีสานก็คือคืนนี้ สี่ทุ่มเนี่ยก็เริ่มเข้ามานะครับในวันที่ หก พฤศจิกายน และเมื่อเราดูปริมาณน้ำฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตั้งแต่เย็นวันที่ หก พฤศจิกายน จนถึงเย็นวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดนครราชสีมา รวมถึงจังหวัดมุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ขอนแก่นนะครับ ก็คืออีสานกลางกับอีสานล่างทั้งหมด จะมีฝนตกหนักนะครับส่วนตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ตอนเช้าครับ จนถึง แปด พฤศจิกายน ตอนเช้าเหมือนกัน การเกิดฝนเนี่ยก็จะขยายตัวมากขึ้นครับ ก็คือพื้นที่อีสานทุกจังหวัดจะมีฝนตกหนักนะครับ โดยรวม และฝนอาจจะล้ำไปตกในพื้นที่ภาคกลางด้วย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคกลางตอนบน ภาคกลางฝั่งตะวันออก ฝั่งที่ติดกับอีสานนะครับ รวมถึงพื้นที่ภาคตะวันออก กรุงเทพและปริมณฑลส่วนภาคกลางฝั่งตะวันตกเนี่ยการเกิดฝนยังไม่เท่าไหร่นะครับ ในวันที่ เจ็ด ตอนเช้าจนถึงวันที่ แปด ตอนเช้านะครับ รวมถึงภาคเหนือก็ยังไม่มีฝนนะครับ เรามาดูตั้งแต่วันที่ เจ็ด นะครับ ตอนเย็นไปจนถึงวันที่ แปด ตอนเย็น ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฝนจะกลับมาหนักนะครับในพื้นที่ภาคกลาง และฝนจะเคลื่อนตัวเข้ามาแล้วครับ ในพื้นที่ภาคเหนือในวันที่เจ็ด ตอนเย็นไปจนถึงวันที่ แปด ตอนเย็น และเรามาดูตั้งแต่วันที่ แปด เวลาประมาณตอนเช้าจนถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายนตอนเช้าครับ ก็จะเห็นว่าพื้นที่ภาคเหนือฝนตกหนักมากๆ ก็คือวันที่ เก้า เนี่ยพื้นที่ภาคเหนือจะเป็นฝนตกหนัก ส่วนพื้นที่ภาคกลางการเกิดฝนก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง เน้นภาคกลางตอนบนกับภาคกลางตอนกลางนะครับ และสิ่งที่เราต้องจับตาอีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงวันที่ สิบสอง ครับ เราสังเกตว่าตัวของพายุเขาเคลื่อนตัวขึ้นไปในพื้นที่ไต้หวัน แสดงว่าอะไร แสดงว่าการเกิดฝนในไทยเราก็จะเบาลง แต่อย่าลืมนะครับ เมื่อตัวพายุก็ขึ้นไป เขาจะดึงลมตะวันออกทั้งหมดเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุ แล้วไทยเราอากาศก็จะนิ่ง อากาศก็จะร้อนอบอ้าว บางวันจะมีลมตะวันตกเข้ามา อาจจะเกิดฝนได้ในพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก และพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกครับ แต่รวมๆแล้วทุกคนไม่ต้องกลัวครับ หลังจาก สิบ พฤศจิกายน ฝนก็จะเบาลงนะครับ ดังนั้นครับ คืนนี้เป็นต้นไป พื้นที่อีสานเตรียมตัวรับมือฝนตกหนักครับ และฝนก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ภาคกลาง ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน เวลาประมาณตอนบ่ายนะครับ ก็เริ่มเคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคกลาง และในวันที่ แปด พฤศจิกายน ก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคกลางแบบทั้งหมด รวมถึงอาจจะล้ำไปตกในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ส่วนในวันที่ เก้า พฤศจิกายน ก็จะตกหนักนะครับในพื้นที่ภาคเหนือ ฝนตกหนักนะครับ ระวังกันด้วย สำหรับคลิปนี้ครับ เราก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ